แสนตู ทไวไลท์ วันเนี้ย มีหนังออกฉายใหม่ในโรงภาพยนตร์นะ เธอช่วยพาฉันไปดูหน่อยได้ไหม โทษทีนะสไปซ์พอดีว่าฉันกำลังอ่านหนังสืออยู่แต่ว่า ไม่อ่ะ โอ้ย โอ้ยน่าเบื่อจัง แล้วนี่มันแปลว่าอะไรนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยเธอและเห็นหนังสือดีกว่าฉันหรอเนี่ย อยากเชื่อเลยว่าเธอจะลืมเพื่อนเธอไปได้ เอ๊ะ ทำไมนี่มันเหมือนรู้สึกแปลกๆนะ สไป ซ์อยู่ไหนเธอไม่ไปแล้วหรอฉันอ่านเสร็จแล้วนะ มันยังเปิดอยู่นะสไปซ์ โอ้เอ๊ะสไปซ์หายไปฉันตามหาทุกทั่วแล้ว ไปรีบไปหาเรนโบว์แดชแอปเปิลเจลพิงกี้ให้เป็นเพื่อนสนิทของฉันดีกว่า ทไวไลท์เธอแน่ใจนะว่าเธอตามหาทุกที่แล้ว ใช่สิฉันตามหาทุกที่แล้วไม่ว่าจะเป็นห้องสมุดห้องนั่งเล่นห้องใต้ถุนห้องใต้หลังคา แล้วก็ ทุกที่เลยแหละแล้วก็หลังบ้านด้วย มันแปลกๆนะจะเล่นท่าซ่อนแอบหรือเปล่าฉันบอกแล้วไงว่าไม่ อย่างนั้นเราไป ตามหากันเถอะโอเค เราตามหาที่เดียวแล้วอ่ะใช่ แต่เหลือหลังบ้านนะ ทุกคนแปลกไหมมันบอกอะไรทไวไลท์เธอก็เคยมีไหมอ่ะ ใช่ฉันผ่านมาแถวนี้ฉันไม่เคยเห็นนี่นะ ฉันก็เหมือนกัน ฉันว่าไม่นะมันแปลกนะ แปลกจริงด้วย เดี๋ยวฉันขอลอง จับดูก่อนนะ ว่ามันอันตรายไหมเอ๊ะ ฮะพิงกี้ สงสัยทไวไลท์สไปต้องหายไปในนี้อย่างแน่นอนเรารีบเข้าไปกันดีกว่า ทำไมฉันเข้าไม่เนี่ย ทไวไลท์ฉันไปก่อนนะ ฉันไปด้วยคนสิ เอ้พวกเธอนะฉันว่าฉันไม่รู้นะว่าที่นี่คือที่ไหนฉันก็ด้วยมันมีถมอกเถาวัลย์เต็มไปหมดเลยน่ากลัวยิ่งกว่าอะไรอีก ทุกคนนี่มันอะไรเหรอข้ามไปดีกว่า โอ้ย มันจะต้องเป็นกล่องอะไรทักอย่างแน่เลย เปิดไม่ได้ อาจจะต้องการความช่วยเหลือ ฉันรู้จักคนหนึ่งนะที่ฉันเคยอ่านนิทานมาเขาชื่อว่าบิ๊กล็อกอะเขาสามารถ เปิดกุญแจอะไรก็ได้เป็นเจ้าแห่งกุญแจ เขาบอกว่ามันเป็นนิทานไม่ใช่เหรอ ใช่ใช่ แต่เขาอ่านมาจริงด้วยนะเขาบอกว่าถ้าเกิดเรียกชื่อเขาก็จะมา บิ๊กล็อก มีอะไรเหรอจ๊ะฉันมาแล้ว <gasps> มีจริงด้วย ฉันบอกแล้ว ว้าว นี่สุดยอดจริงๆเลย มีอะไรเหรอ บิ๊กรักเราต้องการให้คุณช่วย สไป เพื่อนรักของฉันหรือมังกรสัตว์เลี้ยงของฉันหายไป และนี่อาจจะเป็นกล่องอะไรไม่รู้ คุณช่วยเปิดได้ไหมอ่ะ อ๋อ ได้ยินแล้วอ๋อจงเปิด นี่ไงใหญ่ได้แล้ว ว้าว สุดยอดจัง โอ้ เจ๋งอ่ะ ใช่ใช่ใช่ ฉันไปก่อนแหละ ทุกคนเธอว่าไหมอันนี้มันคืออะไรอ่ะ ใช่แล้วมันคืออะไร งั้นเรามาลองค้นหากันไหมหวัดดี ว่าพูดได้เหรอ ไงหวัดดี ฉันชื่อทอยไลนะ คุณชื่ออะไร ฉันชื่อว่าตุ่นนะ คุณใช่ตุ่นไหม ใช่ ฉันคือ กระจกวิเศษ แล้วคุณเห็นสไปซ์ที่เป็นมังกรใส่ปลอกคอสีแดง ตัวสีม่วงลายท้องสีเขียวไหม ฉันว่าน่าจะเห็นนะ <gasps> แล้วเขาไปไหน ฉันเห็นเขาเดินไปทางนู้นน่ะ แล้วเขาก็หายไปเลย โอเคขอบใจมากนะป้าพวกเธอ อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวสิ <gasps> สไปซ์ นั่นใช่สไปซ์เหรอ ฉันว่ามันดูไม่เหมือนเลยนะ ไม่ใช่สไปซ์หรอก สไปซ์ใช่ เธอชื่ออะไรใช่สไปซ์ไหม ฉันเปล่าคือสไปซ์ ฉันชื่อว่าสลิดไป สลิดไปหวัดดี เธอเห็นสไปซ์เพื่อนรักฉันไหม ที่เขาเป็นมังกรเหมือนนายนั่นแหละตัวสีม่วง มีเขียวเหมือนนายมากเลยแต่เขามีปีกนะ ฉันเห็นนะเขาบอกฉันว่าเขาเสียใจมากเลยที่คนที่ชื่อว่าทอยไลไม่พาเขาไปดูหนัง โอ้ฉันก็เสียใจนะ และเขาบอกว่าเขาไปที่ร้านอาหาร เพราะเมืองนี้เป็นเมืองปกติเลยไม่ใช่เมืองผีนะอย่ากลัวนะ แต่เมืองนี้จะเป็นเมืองโพนี่ ที่เป็นม้าดินน่ะ ไม่มีเขาไม่มีปีก ไม่ใช่เพกาซัสเหรอ ไม่ใช่อ่ะเขาเป็นม้าดินเหมือนคนเนี้ยกับคนเนี้ย โอ้ม้าดิน เขาต้องแข็งแรงแน่เลย อย่างนั้นก็ขอตามให้ดีนะ เรารีบไปกันดีกว่าฉันอยากกินขนมแล้วสไปอยู่ร้านอาหารใช่ไหม โอ้ไม่ใช่เพกาซัส